ต้องบอกว่าเหรียญหล่อนะครับ ที่ ผมว่าหายากมากนะครับ แล้วพิมพ์ที่ชัดเจนมากนะครับ เหรียญหล่อรุ่นเทพบุตรนะครับหลวงพ่อคงวัดบางพร้อมสองสี่หกศูนย์นะครับ ด้านหลังเป็นการจานเปียกนะครับ ดูจานเปียก นะครับเป็นจานเปียกไปดูคลิปเต็มได้นะครับ ก็คือจานในหุ่นเทียนนั่นเอง นะครับ จานในหุ่นเทียน นะครับ ก็สององค์นะครับ ไปตรวจค่าไปยิงมา ที่เราเห็นเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยครับ มันไม่ใช่ทองเหลือง นะครับเนื้อมันออกทองแดง คล้ายๆหลวงปู่บุญนะครับ คล้ายๆเนื้อทองแดงเถื่อน เนื้อทองแดงเถื่อนในสมัยนั้นนะครับเนี่ย ที่ผมทำคลิปไปแล้วมันออกทองแดงเถื่อน เพราะว่าเนี่ย ที่ทำไมมันเปิดอย่างนี้ เพราะว่าผมจับไง จับส่องไปส่องมาหมุนทำคลิปคราวที่แล้วเนี่ยแล้วผมก็เพิ่งมาห่อแล้วก็ไปตรวจเนี่ยครับ นะมันสนิมมันก็เลยเปิด ก็เลยพอเข้าใจแล้วเฮ้ยมันเป็นทองแดงนะเนี่ย นะ มันไม่ใช่ทองเหลืองแล้วนะครับ ซึ่งมันต่างกันนะนี่ครับทองเหลืองกับทองแดงนะมันต่างกันนะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับอ่าทีนี้เรามาดูผลการตรวจค่านะครับ นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม โอ้โห เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง เกือบทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณคิดเอาแล้วกัน เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นิกเกิล นะครับ อาจจะเป็นเหล็ก ที่เขาใช้คนในหม้อมีหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เงิน นะครับยังไม่ถึงหนึ่งนะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ มันปนอยู่ในทองแดงนะครับ เงินเนี่ยมันปนอยู่ในสายแร่ทองแดงนะครับ ลองไปศึกษาค้นคว้าดูได้ เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปแล้ว เห็นไหมครับว่ามันเป็นทองแดงเถื่อนเลยนะเนี่ย นะครับ โอ้ผมก็อย่างเนี้ยนะครับ เออมันดูแล้วมัน ได้ตรวจค่าแล้วมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหม ทองแดงเถื่อน อันนี้ เก้าสิบสามจุดสองสี่ มีเหล็กนิกเกิลทองแดง อ่านี่มีสังกะสีนิดหนึ่งปนมานะครับ โอ้นี่มีเงินเยอะด้วย ศูนย์จุดห้า เห็นไหม คือโลหะเนี่ย แม้กระทั่งเหรียญสองเหรียญค่ามันยังไม่เท่ากันเลย นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าโลหะเนี่ยมันมีการผสมมีการเจือปนอย่างบางคนเนี่ย เอ่อ เขาบอกว่า เอ่อเวลาหล่อพระเนี่ยมันมีช่างช่างหล่อพระเขาบอกนะในสมัยก่อนเขาเรียกอะไร เอ่อ ทองศรัทธานะครับ ทองศรัทธาคือทองคำอ่ะสมมติว่า เอ่อมีทองอยู่แหวนทองมีสร้อยทอง พอหล่อ เบ้านี้แล้วเอออยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ถอดใส่เลยนั่นแหละครับเขาเรียกว่าทองศรัทธาเอาทอง